ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร ลองมาเช็คกันนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้ว มาดูข้อความหรือความรู้สึกจากเขานะ เขาอยากจะบอกอะไร ความสัมพันธ์ที่พังทลาย ความสัมพันธ์ที่จบลงไป แต่ดูเหมือนว่าเขายังปล่อยวางไม่ได้ เขายังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ เป็นพลังงานของใครคนหนึ่งอะที่เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาอะพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามที่จะประคับประคองอย่างดีที่สุด ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบมันจะไปต่อไม่ได้อะแต่ในส่วนของความรู้สึกของเขาอะลึกๆแล้วเขาก็ยังหวังนะว่าเราอะจะสามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ เห็นไหมคะซากตึกที่มันพัง แต่ใครคนใดคนหนึ่งอะยังนั่งกอดซากตึกพังไว้ เหมือนเขาไม่อยากที่จะปล่อยมือออกจากตึกเนี้ย การปล่อยมือออกจากตึกนี้ก็คือการที่ปล่อยให้ซากปรักหักพังอะพังทลายลงไป เขาพยายามนะคะ พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วหมอก็เชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าในความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาอยากที่จะกลับมาซ่อมแซม อยากที่จะกลับมาแก้ไขความสัมพันธ์ให้กลับมาดีเหมือนเดิม เขาอยากจะบอกอะไร ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณกับเขาได้ห่างกันไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเรือสองลำเนี่ยจะอยู่คนละซีกโลก เขามองว่ามันอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ถูกต้องเวลาที่เหมาะสม ก่อนหน้านั้นอาจจะมีประเด็นการทะเลาะกันรุนแรง ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันก็อาจจะจบกันไปแบบปุบปับกระทันหัน ทั้งคู่ก็อาจจะไม่ทันตั้งตัว ช่วงเวลาที่ได้ห่างกันอะมันอาจจะดีตรงที่ว่าเหมือนเราทั้งคู่อะได้ถอยกันคนละก้าว บางทีนะคะ การที่อยู่ใกล้กันอะด้วยสถานการณ์ที่มันคุกรุ่นแบบเนี้ย มันอาจจะทำให้การคุยกันอะคุยกันได้ไม่ดี แต่พอเรากับเขาอะได้ห่างกันออกมาแบบเนี้ย ต่างคนต่างได้ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะความสงบความนิ่งเงียบ อาจจะทำให้เราทั้งคู่มองเห็นอะไรได้ชัดขึ้น อย่างน้อยก็ทำให้ได้รู้ใจตัวเองว่า การที่มีกันกับการที่ไม่มีกันอะแบบไหนมันดีกว่ากัน เหนือสิ่งอื่นใดไพ่เนี้ยเป็นไพ่ของการพักนะคะ เรือทั้งสองลำอะยังหันหน้าเข้าหากัน เพียงแต่ว่ามันเป็นการรอจังหวะเวลาที่ทั้งคู่จะเคลื่อนตัวเข้าหากันนั่นเอง เขาอยากจะบอกอะไร 5ไม้ พลังงานของความแตกต่าง ดูเหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะ เหมือนมันจะมีในเรื่องของความคิดเป็นของตัวเอง ฉันก็มีความคิดของฉัน เขาก็มีความคิดของเขา มันกลายเป็นว่าแบ่งออกเป็น2ทีม นะคะ แทนที่ความสัมพันธ์เนี่ยในรูปแบบความรักอ่ะ มันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ช่วยกันเดินหน้าความสัมพันธ์ แต่กลายเป็นว่าเรากับเขาอ่ะเหมือนอยู่กันคนละขั้ว เหมือนอยู่กันคนละข้างนะคะ เป็นพลังงานของความแตกต่างอย่างชัดเจน บางกรณีก็คือมันแตกต่างกันด้วยเรื่อง ทัศนคติความคิดเห็น แต่บางกรณีก็คือแตกต่างกันด้วยเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม ใดๆก็แล้วแต่มองว่ามันเหมือนกับเรากับเขาอ่ะ มีความคิดกันคนละมุมมอง นะคะ อีกคนนึงก็คิดแบบมุมเห็นไหมมุมสีแดง อีกคนนึงก็มุมสีเขียว เรียกได้ว่ามันมีความคิดที่แตกต่างกัน แบ่งเป็นทีมกันชัดเจนมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะบอกอะไร เขาส่องคุณอยู่นะ ไพ่ใบนี้ชัดเจนมาก เขาส่องอยู่ในระยะไกลนะคะ ใช้แว่นขยาย การส่องของเขาอ่ะ เหมือนกับว่าเขารอจังหวะเวลาที่อยากจะกลับเข้ามาพูดคุย แต่เขาก็ใจเย็นนะ คือเขาไม่ได้ดูรีบร้อนที่จะ take action เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้อ่ะ คุณอาจจะคิดว่าเขา move on แล้วหรือเปล่า โอเค สิ่งที่อยากให้รู้ก็คือ ฉันยังส่องเธออยู่ ส่องเธออยู่เงียบๆ ส่องในระยะไกล การส่องของฉันอ่ะ คือการส่องเพื่อมองหาโอกาส มองหาจังหวะเวลาในการที่จะติดต่อมาหาเธอนะ มาดูซิแล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีกนะ โอเค เขาอยากจะบอกอะไรอีก ความรู้สึกของเขาอ่ะ อย่างที่บอกแล้วก่อนหน้านั้นมีไพ่ของการส่องนะคะ ส่องผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต ช่องทางโซเชียลออนไลน์ ช่วงเวลากลางวันก็ส่อง กลางคืนเหงาๆก็มาส่อง เขาอยู่ในสถานะอารมณ์ของคนที่คิดและตัดสินใจ นะคะ ลองมาดูซิว่าทิศทางการตัดสินใจของเขาอ่ะจะไปในทิศทางใด เหงาอ่ะ บรรยากาศชัดเจนมาก รู้สึกเหงาอ่ะ ในวันที่ไม่มีคุณอ่ะ มันเป็นบรรยากาศของคนที่เหงา โหยหานะคะ แล้วก็อยากจะทัก อยากจะพูดคุยแต่ไม่กล้าทัก เขามีความลังเลอยู่อ่ะ คิดอยู่ว่าจะทักดีไหม อยากทักนะ แต่ไม่กล้าทัก ไม่รู้ว่า คุณน่ะจะยังอยากคุยกับเขาไหม คุณน่ะจะยังอยากไปต่อกับเขาไหม อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากกลับมาเริ่มต้นปลูกต้นรักกับคุณ เขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยที่มันจบลงไปเนี่ยที่มันกลบฝังดินน่ะสามารถที่จะกลับมาผลิดอกออกผลผลิดอกออกใบได้อีกครั้ง นะคะไพ่หนึ่งเหรียญเขายังมองเห็นความเป็นไปได้นะคะว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เรากับเขาอะยังสามารถที่จะไปต่อกันได้ มาดูกันนะว่าเขาอยากจะบอกอะไรอีก อย่างที่บอกแหละว่าเขามองว่ามันยังไปต่อกันได้ เขากำลังคิดในเรื่องของการที่จะกลับมาแก้ไขปัญหากุญแจในมือนะคะ กุญแจในมือคือสัญลักษณ์ของการแก้ไขของการแก้ปัญหา เป็นสัญลักษณ์ของการที่ทางออก เพราะฉะนั้นคนคนนี้เชื่อเถอะค่ะว่าเขายังไม่ยอมแพ้ เพราะในช่วงนี้เขาเริ่มที่จะมาส่องเนี่ย การส่องเนี่ย ส่องด้วยความเหงา ส่องด้วยความคิดถึงโหยหา ส่องแล้วก็คิดตัดสินใจอยู่ พลังงานของไพ่ใบนี้บ่งบอกว่ามีกำลังคิดในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ อาจจะเดินทางด้วยข้อความหรืออาจจะเดินทางมาด้วยตัวเองก็ได้ เพราะเขาเชื่อว่าในความสัมพันธ์เนี้ยที่มันจบลงไป มันยังมีทางแก้ มันยังมีกุญแจที่ไข แล้วก็ยังสามารถที่จะกลับมาเริ่มต้นปลูกต้นรักกันใหม่ได้ คือคนคนนี้เขายังมองเห็นโอกาสนะ เขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่อะขอ3ใบนะ Hangman ชัดเจนว่าเขายัง move on จากคุณไม่ได้นะคะ แล้วก็เขารอจังหวะเวลาที่จะ take action นะ ไพ่ใบต่อมา ราชินีเหรียญ ราชาเหรียญ คุณยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เป็นคนที่น่าสนใจนะคะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่ายังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเป็นสัญลักษณ์ของการ เริ่มต้นใหม่ ความหวังใหม่ เช้าวันใหม่ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขายังไม่ได้ move on จากคุณ แต่เขาอยู่ในช่วงที่ขอพักก่อน ขอคิดก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยนิสัยของเขาอะ ถ้าคิดจะทำอะไรเขาต้องมั่นใจว่ามันจะต้องสำเร็จ นะ คนคนนี้เป็นคนที่ คิดและวิเคราะห์นะคะ แล้วก็วางแผน อาจจะไม่ได้ทำอะไรปุบปับในทันทีนะคะ ด้วยความที่เป็นราชา เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้ปุบปับใจร้อนรวดเร็วนะ คิดวิเคราะห์ แล้วก็ยังมองเห็นโอกาสของการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ แนวโน้มก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา และการติดต่อกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์เรากับเขาจะไปในทิศทางใดนะคะ เก้าถ้วย Wheel of Fortune พลังงานของ กลไกความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบนะคะ แล้วก็ราชาดาบ โอเค ดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะไปในทิศทางใด อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป นะคะ อย่ารีบร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกลไก มันมีเงื่อนไข มันมีเวลา การกลับมาครั้งนี้ถ้าคุณคาดหวังว่ามันจะกลับมาแล้วปุบปับ ปุบปับแล้วกลับมาคบกัน กลับมารักกันทันทีอาจจะยังไม่ใช่ ทุกอย่างต้องดำเนินไปด้วยเงื่อนไขของเวลา แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆ แล้วความสัมพันธ์นี้เรากับเขาอะกลับมาจะมีโอกาสที่จะสมหวังกันไหมอะขอดู1ใบ ถามว่ามีโอกาสไหม คือคนคนนี้จริงๆเขายังโลกส่วนตัวสูงอยู่นะ เขายังไม่พร้อมนะ เขายังไม่พร้อมจริงๆ เพราะฉะนั้นมองว่าถ้าคุณไม่รีบนะ ในอนาคตอะไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ ภาพของบ้าน ภาพของ เป็นครอบครัว มันมีอยู่ แต่เพียงแต่ว่าคุณอย่าไปกดดันอะไรเขามาก เพราะว่าเขายังต้องการพื้นที่ส่วนตัวอยู่ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของหมอณัชชาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ